ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่สใต้เซ็นเตอร์นะคะตลาดนัดตอนกลางคืนของชาวฝั่งธน
เซ็นเตอร์ เราจะพาไปดูร้านเด็ดร้านแซ่บกันนะฮะว่ามาที่นี่ร้านไหนห้ามพลาดเราไปดูกันดีกว่าครับไป หอยหน้าเลยครับ รุ่นนี้ไม่ต้องชิมแล้วฮะซื้อเลยดีกว่า
ชิมดูชิมดูชิมดู
ชิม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 จิ้มน้ำจิ้ม
และดูจะเผ็ดนะเนี่ย
มีผักฟินฮะ ลุยครับ อร่อยมาก เอากล่องด้วยได้แล
ร้อน้
วร้อนๆเลย โอเค นี่
จวดจ้ะ
ลุยครับ อร่อยมากโคตรกรุบเลย
ได้เลย
ไม้เต็งๆ
แมงกะพรุนจ้ะ
เอา3ไม้ครับ
ดูแบบเด้งกรุบมากเลยอ่ะนี่เขาจะผสมใช่ไหม
ผสม ไว้ดีมาลุยกันดีกว่ามาลุยฮะ
ยอดยอดยอด
โคตรอร่อยเลย
มาค่ะดิฉันจะถือนี่ให้คุณก่อนค่ะ
มันกรุบแล้วมันหอมมาก จริง
ดิฉันก็ต้อง follow นะคะ ไม่ใช่เพราะกลัวมันหมด
อร่อยมาก หอมผักชีมากเลย
กรุบเวอร์
เด็ด
อร่อยมาก น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูปลาร้าครับของโปรดเลย
ต้องชิมต้องชิม
ต้องชิมเดี๋ยวเอาใส่ข้าวใส่ผักสดกินก็อร่อยแล้วอย่างงี้มะระขี้นกนี่ตัวดีเลย
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ เอาที่กินตอนนี้พอนะคะที่รัก
ครับที่รักพูดเฉพาะเลยครับขนลุกเลย ขนลุกเกลียวเลยโอ้โห น้ำพริกน้ำพริก
บ้าบอ
ปลาร้าด้วย
ดูปริมาณพริกที่แตกต่าง
มา ดูครับ
เอาไข่มาดีกว่า
ดีงาม
อร่อย
จริง
นี่ดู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  โอ้โหเต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
ลุยค่ะ
เลยครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใส่ถุงไหมคะ
ทดลองกันโอ้โหน่ากินน่า
หน่อไม้อย่างงี้ชอบเลย อุ้ยมีปลาชิ้นๆด้วย เลยเขามีผักให้ประมาณส่วนหนึ่งอะจ้ะทุกคน
ใช่ผักเยอะมาก
และอันนี้คืออร่อยมาก
ใช่ผักชีลาวผักชีลาวถูกต้องผักชีลาว
ใช่ป่ะอันเนี้ย
ผักชีลาวนี่อย่างดีเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหใส่พริกเพิ่มแบบนี้ น้ำยาป่านี่ดื้อมากพูดเลย โอ้โหนี่ฮะ ลุยครับ อร่อยมาก
ไตปลาปลามาเป็นชิ้นๆแบบนี้ และหน่อไม้คือดี เผ็ดนะ ต้นเนี่ยคืออร่อยกินเข้าไปเลย ดีงาม
นี่ ไข่มะตูม นะครับ
อันนี้คือปีกปลาหมึกล้วนๆนะปกติเราไม่ค่อยเจอแบบนี้นะ
ใช่มันจะกรุบมากๆปีกปลาหมึก
ปีกปลาหมึกเป็นส่วนที่หมึกใช้ว่ายน้ำมันจะกรุบ
ใช่
อันนี้ทำเป็นอะไรอ่ะลาบ
ลาบ ปีกปลาหมึกนะฮะอย่างนี้ โอ้โหมาดู
มันร้อนมากคุณควัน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 
มันขาวๆแบบ ลุยเลยฮะ
เป็นไง
กรุบมาก
เหรอไงดี
โห อร่อยเลย
อืม
โอ้
อร่อยขอบคุณนะคะ
ร้านนี้แนะนำนะฮะต้องมานะมาสายมาตลาดสายใต้เซ็นเตอร์อะไรนี้ต้องกินจริงๆปีกหมึกหายากมากเลยครับ
อืม
อร่อยมากสบาย
เดี๋ยวจะป้อนอปป้านะคะดูสิคะ บ้าจริง
เนี่ยมะกายชอบมาก เนี่ยต่างๆเลย
ร้อนไหมคะคุณ มันระอุอยู่นะคะ
ได้ฮะ แต่พร้อมลุยมากดูดิสีขาวแวบเลยดูครับ อร่อยมาก พริกทั้งเม็ดแล้วนะ
เผ็ดไหมเนี่ย อร่อย
เฮ้ยจะบอกว่าแหนมมะขามอร่อยมากเลย
โอ้โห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 
ดู โอ้ดูแลขนาดนี้ อร่อยมาก
เธอไม่รู้สึกร้อนเลยเหรอ
อย่างดื้อเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยจริงลุยต่อครับ
นี่ เนื้อใสๆเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มันจุกๆ
สด ให้น้องเจ๋าว่ะ
เปรี้ยวแน่นอน
เผ็ดได้ครับ
เผ็ดได้ค่ะเผ็ดได้ บอ
แม่จะโวย ดูดิ
นี่
ดูไข่เขา
บ้าบอ
เฮ้ยร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆฮะ โอ้โห ลุยครับ โอ้โห เต็มคาราเบลสดมาก
เต็มคาราเบล
อร่อย
นี่
ลองได้
โอ้โห
โอ้โห เราจะดูดขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะเพราะว่าเราจะผสมให้ทานได้ทั้งได้เนื้อได้น้ำ
โอเค
อร่อยมาก
เนี่ยเธอดูดเปิดเดียวฉันอดกินแล้วเนี่ย
จริง ติดดาวขนาดนี้อ่ะให้เธอดูดก่อนไหม
ลองดูก่อนเลย
เธอให้ฉันดูดก่อนดีกว่า
เธอดูดก่อน
เพราะว่าถ้าเธอดูดก่อนน่ะฉันจะไม่ได้กินแล้ว
จริง โอ้โหดูความเข้ม
ติดดาวนะจ๊ะ เข้มข้นถึงใจมากนี่จริงๆฉันดูดไปเขาก็ดูดไปเยอะ
ก็เยอะแล้วนะเธอจะฉันจะอดกินเลยนะ
อร่อยมาก อร่อยอ่ะ
โคตรอร่อยเลย ผมก็บ้านกูนะฮะเด็ด นุ่มมากอร่อย
เฮ้ยเราก็เห็นหมึกไม่ได้นะคะต้องจัด
เห็นหมึกต้องแวะฮะเอานี่ครับ
อันนี้ฉันมือเต็มนะคุณต้องป้อนดิฉันแล้วนะ
โอ้โหให้ป้อนหน่อยครับอ่ะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ใหญ่ไป
อร่อยจิ้มดี นี่ไข่ ปลาหมึก
ของเผ็ดของแซ่บตลาดนี้มีเยอะมากนะคะ
โคตรฟินเลย เด็ด เต็มคาราเบล อร่อยมาก
ดูสิจ๊ะ นี่ นุ่ม
นุ่มมากชีส โอ้โห ลุยฮะ
อยากกินอันนั้นด้วย
อร่อย นะครับ โอ้ เชียบ